ได้มาเดียวแดงรอชูมือครับแดงรอชูมือ หนึ่งนาทีครับ แดงหัวต่อได้มาเดียวเรามีกับแดงงามใจเด็ดเป็ดน้ำหนึ่งหรือว่าเป็ดครับ
แบบเปลี่ยนไปครับ
แดงหัวต่อได้มาเดียวนะครับแดงหัวต่อได้มาเดียวนะครับ แดงงามใจเด็ดเป็ดน้ำหนึ่งหรือว่าเป็ดนะครับกล้องน้องกัปตันไก่โกน้องกัปตันอำเภอนายงครับ ลากาซองห้า ใบใบวัวตัวแดงครับแดงได้มาเดียวแดงรอชูมือครับ แดงชนะนะครับแดงชนะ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  แดงชนะนะครับแดงหัวต่อชนะนะครับ แดงงามใจเด็ดเป็ดน้ำนึ่งหรือไหวเป็ดหัวจากกายโก้น้องกัปตันนายงครับแดงหัวต่อเป็นก้อยชนะนะครับ หนึ่งนาทีเต๊ะๆเนี่ยเป็นต่อร่องห้า
กับการพัฒนาแดงงามใจเด็ดเพชรน้ำนึ่งนะครับเพื่อไหวเพชร
ตอบว่าถึงกับแป้งเลยครับ
เข้านองกัปตันนะครับกายโก้นองกัปตันนายก แต่ไม่ใช่เงินพันซ่องซ่องซ่องมือบานประคองกับตัวนี้
ชื่อไล่ว่าเบานะปิดไม่ที่ครับ
นะครับเดินทางมาที่กูที่ซ่องครับ บุญได้ซุ้มทองยอดคุณซุ้มซี่กองทัพ นะครับ ก็เลยพ้นจากยางตาข้าว พอมาข้าวพรชัยกับผู้ใหญ่ปืนจากบ้านตุ่มตอง นะครับสี่แสนสองหมื่นบาทเตรียมตัวเลยนะครับกูที่สอง และกูที่สามกันเตรียมไว้เช่นกับแดงอัศวินเจียปีลาก็ได้เพ่
รอว่ากูต่อไปนะครับ กูต่อไปเราก้ามกันไปกูตามเลยครับกูร่องก้อนนะเรามี
นะครับบานลูกห้อง พบกำลังสร้างเพชรฆาต
กูต่อไปกูซ้ำนะสมาชิกนาเดิมพันเงินเต้แรนร่องหมื่นบาทนะครับ
ผู้ที่สับนะครับเป้าเช็คของ
ระว่างดุกดางสิ่งต้องยอดคุณซึกที่กองตับกล้องไหนเปิ้นอำเภอยานตาเก้าครับ
ประเทศตะโกนก่อน สร้างฉากนะครับเอฟแค่สี่หมื่นบาท
บอกกับก้าวป่อนใจกล้องไหนปืนบ้านตุนตออำเภอวายอนนะ
เตรียมไว้พร้อมเร็วกูที่สร้าง